วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศลองมาหาลิ้นมังกรในป่าข้างบ้านกันนะคะ เพราะว่าเห็นที่ต่างประเทศนะคะ เขาเข้าไปหาลิ้นมังกรในป่าลึกกันนะคะ ในเขตแทนซาเนีย ในเขตอะไรแอฟริกาอะไรเหล่านั้นนะคะ เราก็เลยลองเปลี่ยนบรรยากาศมาหาแถวข้างบ้านเราบ้างนะคะ ว่าในป่าข้างบ้านเราเนี่ยจะมีลิ้นมังกรอะไรให้เราหาบ้างนะคะ ว้าว อันนี้ก็ขำๆนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ลองมาดูลิ้นมังกรที่เราปลูกในแปลงที่มันเป็นแดดร้อยฝนร้อยดูนะคะ ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะก็ใช้ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ปลูกบ้านๆเลยนะคะ ใช้ดินปลูกนะคะ แล้วก็ใส่ในแปลงที่เป็นแปลงอิฐแบบนี้นะคะ มีโคมไฟด้วยนะคะอันนี้ติดไว้ตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวน้องแมวมาเหยียบนะคะ ก็เราก็ปลูก Silver Cloud ไว้นะคะ เราชำใบไว้นะคะ ก็ให้หน่อดีนะคะ สาเหตุที่เราไม่ได้ถอนหญ้าออกเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาช่วยกันคลุมดินนั่นเองนะคะ คลุมดินแล้วก็ช่วยกันบังแดดให้ความชุ่มชื้นนะคะ พอเราจะมาหาเราก็มาแหวกแหวกดูอย่างนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าว้าว มันมีหน่อที่สวยแล้วก็ขาวมากเลยนะคะ เพราะว่า Silver Cloud เนี่ยสีเขาเป็น silver อยู่แล้วเห็นไหมคะ แล้วพอเขาโดนแดดจัดๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าแปลงนี้ก็แดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ พอโดนแดดจัดๆแล้วสีเขาขาวเนียนมากๆเลยนะคะ หน่อเขาก็ค่อนข้างที่จะอ้วนนะคะ ก็ให้ดูนะคะสำหรับใครที่มีข้อจำกัดนะคะ ว่าไม่อยากซื้อกระถางนะคะ ไม่อยากจะเปลี่ยนกระถางบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ เขาก็ปลูกอย่างนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เราก็ปลูกไว้เล่นๆนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ต้องไปคาดหวังกับเขามากว่าเขาจะต้องสวยจะต้องงามอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูได้นะคะเนี่ยค่ะ สามารถปลูกได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็มีใบบัวบกนะคะ ถ้าจะสังเกตให้ดีก็จะมี Silver Blue อยู่ในใบบัวบกด้วยนะคะ Silver Blue นี่จากการทดสอบแล้วนะคะ ก็ไม่เหมาะกับการปลูกแดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ เพราะว่าดูจากสภาพเดี๋ยวให้ดูนะคะ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หน่อก็ก็ให้หน่อได้ปกตินะคะ แต่ว่าต้นแม่เขาก็จะแบบโทรมมาก เพราะว่าด้วยความที่ Silver Blue เนี่ยเขาเป็นไม้ที่มีความอวบน้ำมากๆเลยนะคะ ใบเขาก็จะค่อนข้างที่จะช้ำน้ำได้ง่ายนะคะ เวลาที่เขาโดนแดดจัดๆนะคะ เหมือนเขามีน้ำในใบเยอะแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอแดดเผาเขานะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนั่นเอง เขาก็จะเสียหายแบบนี้นะคะ Silver Blue จากการทดลองแล้วก็ไม่เหมาะนะคะ ส่วนคลีโอพัตราก็แอบซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็พอได้อยู่นะคะสำหรับไม้ใบบางนะคะ แต่จากการทดสอบนะคะ แบบนี้นะคะ แดดร้อยฝนร้อยแบบนี้อยู่ข้างสระแบบนี้นะคะ Silver Cloud นี่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะให้ดูนะคะ เขาก็เหมือนเป็นถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ในระหว่างที่หญ้าก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ Silver Crown ก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการอยู่ร่วมกันนะคะ นี่ก็เป็นใบชำนะคะ นี่อันนี้ให้ดูแบบสดๆเลยนะคะ ไม่ได้สร้าง picture ให้ดูเลยนะคะ ว่าเราจะต้อง <laughs> ถอนหญ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ดูเลยนะคะเนี่ยค่ะ ในแปลงเล็กๆนี่เหล่านี้ก็มีลิ้นมังกรซ่อนอยู่ทั้งนั้นเลยนะคะ ลองดูนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นใบชำนะคะ ก็คือใบที่เราไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะคะ เราก็ลองเอามาชำทิ้งไว้นะคะ น้องเขาก็ให้หน่อนะคะ สวยดี อ่า อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีหน่อนะคะ ปกติ อย่าไปคิดว่าใบที่เราไม่ต้องการเขาแล้วจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เนี่ย นี่มีหมดเลยนะคะ ให้ดู <laughs> อันนี้ก็เป็นคลิปที่แบบ relax relax หน่อยนะคะ ให้ดูแบบ real ๆเลยนะคะ มีลิ้นมังกรซ่อนอยู่นะคะ ตามพุ่มไม้ใบหญ้าของบ้านสวนคุณยายของเรานะคะ จริงๆแล้วถ้าเราถอนหญ้าออกนะคะ คิดว่าก็อาจจะทำให้ใบของ Silver Crown ไหม้ได้นะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเขาก็อยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยใช่ไหมคะ เขามีหญ้าคอยปกคลุมอย่างเงี้ยค่ะ คอยบังแสงให้ ถ้าวันหนึ่งถอนออกคิดว่าเขาน่าจะมีการเกิดใบเน่าได้นะคะ หรือว่าใบไหม้ได้นั่นเอง นี่ก็เป็นครีบวาฬนะคะ ก็ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะด้วยช่วงนี้แดดแรงไปหน่อยนะคะ ก็เลยใบฟีบๆลงไปนะคะ ให้ดูนะคะ หน่อเนี่ยค่ะ หน่อก็ฟอร์มสวยนะคะ สวยมากๆเลย ก็เลี้ยงไว้นะคะ เพื่อเป็นประสบการณ์นะคะ แต่ว่าจริงๆบางท่านก็อาจจะถอนหญ้าแล้วก็ดูแลเขาหน่อยนะคะ แต่ของเรานี่เราก็ทดลองเลี้ยงแบบให้หญ้าคลุมอยู่นะคะ เพราะช่วงแรกที่เราทำการย้ายเขาลงมาแปลงนะคะ รู้สึกว่าเขาจะใบไหม้ไปหมดเลยนะคะ แต่พอรากเขาเริ่มเดินนะคะ แล้วก็หญ้าเริ่มขึ้นนะคะ ก็ฟื้นตัวพร้อมกันเลยนะคะ อ่า ก็ให้ดูนะคะ เป็นไอเดียนะคะ สำหรับใครที่อยากปลูก แนะนำว่าอาจจะต้องพรางสแลนนะคะ แต่ว่าอันนี้เราลองเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ทุกทุกจริงๆแล้วในทั้งทั้งหมดนี้จริงๆแล้วก็เป็นลิ้นมังกร Silver Crown หมดเลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะถูกหญ้าคลุมอยู่นั่นเองนะคะ เราก็เลี้ยงทิ้งไว้นะคะ เพราะว่า Silver Crown ที่สวนเราก็มีเยอะมากเลยนะคะ แปลงนี้ก็เป็นแปลงทดลองนั่นเองนะคะ ก็เอามาให้ดูเป็นความรู้นะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองปลูกนะคะ ถ้าจะปลูกกลางแจ้งก็ควรมีสแลนด้วยนะคะ ส่วนอันนี้แดดร้อยฝนร้อยก็ไม่ค่อยจะเหมาะนะคะ อย่าง Silver Blue นี่ก็ไม่เหมาะเลยนะคะ ก็เป็นการทดลองนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นผักนะคะ สมุนไพรนะคะ ให้ดูนะคะ แปลงเล็กๆของเรานะคะ